อ๋อ นี่เหรอเด็ก นี่บอกที่ว่าจะมีเด็กมายืนรอ <laughs> เด็กคนนี้เหรอ
ฮะ ครับไม่ฟ้อง
ไหนตุ๊กแก
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวต้องมีว่า
ต้องมีแบบต้องมีกินบ่ แต่เนี่ยมันอยู่ตลอดเลยล่ะ
มีที่ไหนแม่มีตลอดเลย
ไม่เห็นครับ
พี่ไม่เจอมันนะครับมันหนีไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปทางไหน แค่หนีไปทางไหนครับถ้ามีโค้มีพอ
เออข้างนี้มันไม่พอ
โอ้โหผมไม่เห็นนะ ไม่ให้เขาหูอยู่แล้ว ที่หนีไปทางไหน
มันต้องตรงมันต้องตรงมันต้องขยับ
มันที่เขาไป มึงไปสวัสดี มึงสวัสดี
เรียบร้อยจ่อย มีผู้ใดแล้ว
ต้องไล่มันออกมาข้างนอกให้ได้
ไล่ออกมาข้างนอกกันดิ
จะไปมาก
นั่น
มามามา
เบิ่งเด้อเบิ่งไปเด้อ
มา
บ่ขยับ
อยู่เรา
ดูเขา ไปแล้วนะ ไปแล้ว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  ไปแล้ว
<laughs> ในที่สุดก็เจอตัว
อะไรยังไงพี่มีกระสอบไหมครับ
ผมมือจับไป
มีกระสอบป่ะครับ ป้าบ่กัดมือให้จากไหนนี่
บ่จัดดอกหน่อยนึง
นี่ นี่
ถือนิ่งๆกัน
เอาขี้หนีไปเลย
ที่กินนี้ไปหรอแล้วไปนั่งข้างหน้าแล้วไปนั่งข้างหน้า
ไปเร็วมาก นึกว่าหาย
จับจับมันเหนื่อยนะครับ จับจับหัวเลย
จับหัวมันได้ดึง
เออ
น่าโชว์นี่ครับ เรียบร้อยดำเนินการเรียบร้อย เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ ครับ